รูปร่างหน้าตาแบบนี้ <laughs> บอกหน่อยได้ไหมมันคืออะไรนะครูมองดูนะครูก็ยังแบบงงๆไอ้เจ้าสิ่งนี้ที่เราเห็นนะคะมันก็คือยานอวกาศ ถามว่ายานอวกาศมันคืออะไรมันก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่เรามีไว้ทำหน้าที่2อย่างเด็กๆ1คือสำรวจอวกาศ2ทำหน้าที่ไปทำการทดลองบางอย่างในอวกาศ ทีนี้ประเภทของยานอวกาศมันจะมี2ประเภทคือแบบมีมนุษย์ขับคุมกับไม่มีมนุษย์ขับคุม มาดูรูปร่างของมันนะสำหรับยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์ขับคุมเนี่ยมันก็ไปเพื่อการสำรวจนะสำรวจดวงจันทร์สำรวจดวงอาทิตย์สำรวจดาวเคราะห์สำรวจดาวหางนะมีชื่อยานสำรวจก็เช่นยานลูน่าสำรวจดวงจันทร์นะดวงจันทร์ก็คือลูน่าเนาะเพราะฉะนั้นยานสำรวจดวงจันทร์ก็ชื่อยานลูน่าลักษณะของมันเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับพวก เครื่องจักรอะ เครื่องจักรที่มีรูปร่างสำรวจแบบต่างๆก็แล้วแต่ที่จะให้ออกแบบส่วนแบบนี้ถ้าเป็นแบบยานอวกาศที่มีมนุษย์คุมขับเนี่ยมันก็จะต้องมีพื้นที่เพื่อให้มนุษย์อาศัยอยู่ข้างในได้นะยานสำรวจ ที่มีมนุษย์ ขับคุม ลำแรกก็คือยานวอสต็อก1นะคะเป็นลำแรกของโลกเลยนะรูปร่างมันก็แบบง่ายๆอ่ะมันถัง ถูบ้านเลยเนาะมันถังถูบ้านแล้วก็มีลูกบอลอยู่ข้างบนอีกทีนึง อ่ะรูปร่างง่ายๆสำหรับช่วงแรกๆนะทีนี้เราก็มาดูว่ามนุษย์คนแรกเลยที่ประสบความสำเร็จในการเดินทางสู่อวกาศเขาชื่อยูริกาการินเป็นชาวโซเวียตเขาขึ้นไปกับยานวอสต็อก1นะ คือไปครั้งแรกเนี่ยเขาไปได้ไม่นานนะไปทดลองขึ้นไปอยู่ประมาณชั่วโมงกับ29นาทีความสูงก็ยังไม่มากประมาณ301กิโลเมตรก็นะสำหรับครั้งแรกคือลองส่งมนุษย์ขึ้นไปดูนะแล้วเขาก็ปลอดภัยกลับลงมาสู่พื้นโลกเราในเวลา1ชั่วโมงเศษๆมาดูรายละเอียดยานอวกาศแบบมีมนุษย์คุมขับที่เรา ควรจะรู้จัก ก็จะมียานอพอลโลยานเจมินียานเมอร์คิวรีอพอลโลเจมินีเมอร์คิวรี เอาให้แน่ๆนะว่ามันมีอพอลโลเจมินีแล้วก็เมอร์คิวรีนะชื่อเหมือนดาวเหมือนกันนะเมอร์คิวรี ดูรูปร่างก็ตามรูปประกอบนี้แบบมีมนุษย์คุมขับ กับอีกแบบหนึ่ง แบบไม่มีมนุษย์ ขับนะคะ ไม่มีมนุษย์ขับคุม ก็จะ อ๋อ เดี๋ยวขอโทษ อันนี้ให้รายละเอียดนิดนึงว่าไอ้แบบมีมนุษย์ขับเนี่ยมันมีที่ไปสำรวจแล้วไม่ประสบความสำเร็จเกิดอุบัติเหตุระหว่างการ เดินทางเนี่ยก็จะมีอยู่2ลำคือยาน Challenger กับยานโคลัมเบีย คือยังไม่ทันขึ้นไปถึงชั้น อวกาศเลยก็ระเบิดก่อนแล้วนะทำให้ สูญเสีย บุคลากรที่เป็นนักบินอวกาศไปหลายหลายคนนะเป็นที่น่าเศร้าใจ ทีนี้ ข้อมูลอื่นๆที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของอวกาศนะคะ อันแรก คนที่ไปเหยียบดวงจันทร์คนแรก ไปกับโครงการอะไร มันชื่อโครงการอพอลโล 11 มนุษย์คนแรกคือนีล อาร์มสตรอง เป็นนักบินอวกาศชาวอเมริกัน นะคะ เหยียบดวงจันทร์คนแรกนีล อาร์มสตรอง กับโครงการอพอลโล 11 ต่อมาสิ่งที่ต้องรู้อีกก็คือ เมื่อมนุษย์อวกาศไปอยู่ในยานอวกาศถามว่าต้องใส่ นะต้องใส่ชุดอวกาศไหมไม่ต้องนะเขาไม่ต้องใส่ชุดเพราะว่าในนั้นมันมีอากาศหายใจ เพียงแต่ว่าในยานอวกาศนั้นไม่มีแรงโน้มถ่วงเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในยานอวกาศสิ่งที่ต้อง มีอยู่ตลอดเวลาก็คือสายรัด จะต้องผูกไว้กับตัวเพื่อไม่ให้ตัวเราเนี่ยลอยไปชนกับ พื้นที่ที่อยู่ข้างในหรือเครื่องมือ แม้กระทั่งตอนนอนนะเด็กๆเวลานอนเนี่ยก็ยังต้องมีสายรัดเอาไว้ ส่วนรูปต่อมานะคะรูปซ้ายมือนี้เป็นรูปของชุดนักบินอวกาศเวลาออกไปสู่อวกาศก็ต้องใส่นะถ้าออกนอกยานอวกาศเนี่ยก็ต้องใส่ชุด มีถังออกซิเจนนะ เพื่อป้องกันหลายๆอย่างป้องกัน กัมมันตรังสีป้องกัน เพื่อให้อากาศหายใจมีอากาศหายใจได้นะส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นรูปของ Space Robot ก็คือหุ่นยนต์อวกาศ กรณีที่เราไม่ต้องการให้ มนุษย์เนี่ยหรือคนเราเนี่ยไปเสี่ยงเกินไปเราก็จะส่ง Space Robot ลงไปสำรวจแทน สิ่งที่ควรรู้อีกเรื่องหนึ่งคือ เห็นคล้ายๆเครื่องบินแบบนี้นะรูปร่างแบบนี้มันไม่ใช่เครื่องบินแต่มันเป็นยานขนส่งอวกาศ ยานขนส่งอวกาศนี้จะถูก คือยานอวกาศหรือยานขนส่งอวกาศเวลาจะขึ้นไปอยู่ที่ชั้น ที่อวกาศได้จะต้องมีจรวดเป็นตัวส่งขึ้นไปที่จรวดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเนี่ยจะเป็นตัวจุดระเบิดเพื่อทำให้มันเคลื่อนที่ขึ้นเข้าขับดันไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นยานขนส่งอวกาศนะหรือยานอวกาศต้องมีจรวดเป็นตัวขับดัน นะยานขนส่งอวกาศเราบอกแล้วรูปร่างคล้ายเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ นะชื่อมันก็บอกแล้วว่ายานขนส่งเพราะฉะนั้นมันจะใช้ขนพวกอุปกรณ์ ขนเสบียงขนน้ำไปให้กับมนุษย์อวกาศ นะ ชื่อยานขนส่งอวกาศก็มี Challenger Discovery Columbia ไม่ใช่ Columbus นะ Columbia แล้วก็ Atlantis เรื่องต่อมาที่จะต้อง พอรู้ก็คือนะเมื่อกี้ยานขนส่งส่วนอันนี้รูปร่างคล้ายๆเหมือนคือดูแวบๆยังกระดาวเทียม <laughs> แต่อันนี้คือสถานีอวกาศนะสถานีอวกาศเนี่ยมันจะมีความกว้างใหญ่ประมาณสนามฟุตบอลนะหนึ่งสนามฟุตบอลเนี่ย ถามว่ามีไว้ทำไมมันเป็นห้องปฏิบัติการเอาไว้ทดลองที่อยู่ในให้สำหรับมนุษย์อวกาศเนี่ยไปทดลองไปทำงาน นี่ก็คือ รูปร่างของสถานีอวกาศที่เคยขึ้นไป อยู่ในอวกาศ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น Skylab นะคะกับ Atlantis โอเครายละเอียด ที่ให้ไว้อะต้องกลับไปทบทวนอ่าน บางเรื่องมันเป็นเรื่องใหม่จริงๆก็อาจจะยังไม่ค่อยแม่นก็ใช้อาศัยพอใกล้สอบอาจจะต้องฟังซ้ำ นะ ในวันนี้ครูเล็กก็อวยพรให้ทุกคนทำข้อสอบได้สิ่งที่ต้องจำเราก็ต้องจำสิ่งไหนที่อาศัยความเข้าใจได้ก็ทำความเข้าใจไปก่อนมันจะได้จำน้อยลงงั้นสวัสดีนะคะ